สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำเรื่องทิศทาง ตอนนี้วัน ที่ 2 มิถุนายน 2565 เราก็มีเพียงเข็มทิศ จากสงครามโลก หลังสงครามโลก ครั้งที่ 2 US Model 1949 ผลิตโดยบริษัท Walter Watch ซึ่งเป็นแบบ ใช้คาดกับ ข้อมือนะครับ พอปิดแล้วมันจะล็อกทิศ แต่ถ้าเปิดมันก็จะหมุน หมายถึงว่ามันจะเริ่มทำงาน ทิศด้วยก็มีด้วยกัน6มีด้วยกัน 4 เหนือใต้ออกตกใครๆก็รู้ แต่เวลาจะใช้งานเนี่ย นี่คือ ขีด สีแดงแล้วมีขีดตรงกลางขาวๆเนี่ยชี้ไปทางไหนตรงนั้นเป็นทิศเหนือ ซึ่งหมายความว่า ในตอนนี้ในภูมิประเทศนะครับฝาตลับผม เนี่ยชี้ไปยัง ต้นไม้ใหญ่ ในขณะที่ เราจะบอกว่าต้นไม้ใหญ่มุมอะไร เราก็ต้องบอกว่าเป็นมุม ได้แค่กะประมาณเอานะครับเพราะว่า มันจะมี360องศาทิศเหนือ หรือ0องศาอยู่ตรงนี้ตะวันออกอยู่ขวามือคือ90องศา แต่ว่าฝาตลับมันชี้ไปทางนี้นะครับ คือเราอยากจะไปเส้นทางนี้เราจะบอกเพื่อนๆว่าเราไปทิศอะไรก็ต้องบอกว่าไปทิศ ตะวันออกเฉียงใต้ นะคือต้นไม้ใหญ่นี้เป็นจุดสังเกต โดยข้ามลำน้ำคลองมะเดื่อไป แต่ถ้า เรา จะไปบริเวณศาลานั่นบ้าง จะบอกว่าจะเดินจากตรงเนี้ยไปมุมอะไร ไปทิศอะไรแก้ไขก็เอาฝาตลับไปทาบตรงกลาง แล้วก็อ่าน ได้ว่าเป็น เดี๋ยวนะ ผมก็ถือกล้องไม่ค่อยถนัด ต้องใช้มือเดียว ศาลานั่นนะครับ อ่านมุม ประมาณ ว่าเกิน0องศามาแต่ไม่ถึง90องศาตะวันออกนี่น่าจะประมาณ45องศา หรือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ไอตัวที่ผมหมุนไปหมุนมาเนี่ยไม่ต้องไปใส่ใจมันนะครับเป็นแค่ ตัว marking point ว่า ทิศเหนือมันอยู่ตรงไหนแล้วฝาตลับอยู่ตรงไหนให้เราแช่แข็งไว้ แล้วก็หมุนฝาเนี่ยเพื่อช่วย ล็อก ว่าไอ้ทิศเนี้ย ตรงบริเวณศาลานั่นน่ะ เป็น ทิศอะไรกันแน่หรือมุมอะไร ก็ใช้การหมุนฝาตลับเอา ลักษณะนี้นะครับ โดยการเอา หัวลูกศรเนี่ยมาเทียบกับ หลังจากที่เล็งที่หมายแล้วด้วยฝาตลับนะฮะ ฝาตลับเล็งที่หมายไกลๆนู่นคือศาลา เราก็มาดูที่นี่แล้วก็หมุน หัวลูกศรเนี่ยไปทาบกับหัวลูกศรทิศเหนือ ที่อยู่ด้านล่าง คือหมุนมาทางนี้ล็อกมันไว้ แบบนี้นะครับ ล็อกไว้แบบนี้ทำให้เราอ่านเหนือใต้ออกตกได้ง่ายขึ้น นะ ส่วนทิศที่เราจะไป เราสามารถบอก ได้ว่าจากฝาตลับที่ชี้ ไปทาบตรงกลางของ ศาลานั่น คือมุมทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หรือประมาณ 45 องศา จากนั้น เมื่อเราเดินนับก้าวไปจากตรงนี้นะฮะไปถึงที่บริเวณศาลานั่นไม่ว่าจะเป็นกี่ก้าวก็แล้วแต่ 139 เป็น100 เมตรสมมติว่าศาลานั่นไกลกว่านั้นก็คำนวณเอา ถ้ากรณีมันไกลมี พุ่มไม้ตรงนี้มาคั่นเราก็ต้อง ทำการเช็คแผนที่อีกครั้งหนึ่ง แก้ไขเช็คเข็มทิศอีกครั้งหนึ่ง ทั้งหมดนี้คือกรณีใช้เข็มทิศล้วนๆเลยนะครับไม่มีแผนที่ แค่บอกได้ว่าจะไปทิศไหนเท่านั้นเอง